แบรนด์คุณหนูออกไซส์ใหม่รุ่นใหม่นะคะ ไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดมากๆ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับเบนอีกแล้ว วันนี้เบนเอาแบรนด์คุณหนูนะคะ แบรนด์คุณหนูที่พูดถึงคือแบรนด์ Dior นะคะ ออกกระเป๋าไซส์ใหม่ รุ่นใหม่หรือเปล่าคือรุ่นใหม่ของปีนี้แต่เป็นไซส์ใหม่แน่นอนค่ะ แล้วก็จะบอกว่ายังไม่ได้วางขายแต่มีโชว์แล้วนะคะ จะบอกว่าแบรนด์นี้นะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าถ้าใครหลายคนนะคะ ยังไม่มียังไม่เคยสัมผัสลุคของเขาเป็นแบรนด์คุณหนูแล้ว SA ก็น่ารักมากไม่ว่าจะเดินเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ SA แต่ละคนเนี่ยบริการแบบดีมากๆเลยทุกครั้งที่ไปนะคะ ว่าจะไม่เสียเงิน
สติกเกอร์กันรอยปกป้องกระเป๋าติดเองง่ายทำเองง่ายลอกออกไม่มีกาวสนใจสั่งซื้อ LINE แอดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
ยังไงก็เสียเงินนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้กับเบนด้วยนะคะ แล้วก็อัปเดตเทรนด์ไปพร้อมกันกับรายละเอียดช่องทางติดต่อข้างล่างนี้นะคะ วันนี้เบนจะบอกเลยว่าเบนเอาแบรนด์คุณหนูนะคะ ที่เรียกว่าคุณหนูคุณหนูมาเลยเราจะแบรนด์ Dior นะคะ ที่เป็นเรียกได้เลยว่าเป็นไซส์ใหม่นะจะรุ่นใหม่หรือเปล่าก็จริง ๆ รุ่นนี้นะคะ กระเป๋ารุ่นนี้ออกมาประมาณปีหนึ่งแต่ว่ารอบนี้เป็นไซส์ใหม่ แล้วก็เป็นไซส์ที่มองเห็นว่าเป็นไซส์ที่น่าจะนิยมนะคะ ในหมู่มวลของเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามกันนะคะ วันนี้จะบอกเลยว่าเราจะพูดถึงอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือ Dior D-Joy นะคะ จะบอกเลยว่า Dior D-Joy นะคะ ก็ออกไซส์หนึ่งมาประมาณสัก10 กว่านิ้ว เราก็รู้สึกว่ามันยาวจนเกินไป เพราะว่ากระเป๋าที่ดูยาวๆจนเกินไปเราจะรู้สึกว่ามันยาวอะจ้ะดูแลเขาค่อนข้างยากนะ ปกติดูแล Dior Bobby ขอบมุมยังต้องระวังดูแล Dior D-Joy ไซส์ยาวก็คงไม่ไหวนะ มาวันนี้ค่ะเราก็จะมาดูแลไซส์ใหม่ของเราที่เบนบอกเลยว่าเป็นไซส์ที่น่ารักมากๆเลย เพราะว่าไซส์กำลังขนาดพอดีเลยที่ 8.5 นะคะ ตัวนี้ค่ะเบนจะพูดถึง Dior D-Joy ไซส์ใหม่นะคะ ไซส์ 8 นิ้วขนาดเล็กลงขึ้นมา ถ้าเรานึกถึงเราจะนึกถึงอะไร เราจะเทียบกับน้องที่อยู่ตรงนี้คือ Reissue นะคะ ไซส์ 8 นิ้วนะคะครึ่งไซส์น้องเนี่ยกำลังพอดีกันเลยนะคะ ห่างแบบเหลื่อมล้ำกันอีกแค่ประมาณ 0.5 เอง ถือว่าเป็นไซส์ที่ดีมาก และราคาของน้องเขานะคะ คือปกติ D-Joy ที่เป็นไซส์ปกติที่เพิ่งออกมานะคะ ก็อยู่ประมาณที่ 180,000 บาท มาพูดถึง Dior D-Joy ไซส์นี้นะคะ ก็อยู่ที่ 160,000 บาทนะคะ ก็ราคาต่างราคาถูกกว่ารุ่นปัจจุบันที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นเนี่ยประมาณ 20,000 บาท แล้วด้วยความที่ D-Joy เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สายนะคะ ซึ่งแบบบอกเลยเหมือนเรารีวิว LV Mertis ไปก็จะ
สติกเกอร์กันรอยปกป้องกระเป๋าติดเองง่ายทำเองง่ายลอกออกไม่มีกาวสนใจสั่งซื้อ LINE แอดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
ก็จะมีสายให้เราถึง 2 ไซส์ 2 แบบนะคะ มาวันนี้ฟากฝั่ง Dior เหมือนปรึกษากันมาก็ออกมาเหมือนกันนะ ก็คือมี 2 สายนะคะ คือสายแรกก็คือสายที่ห้อยอยู่ตรงนี้นะ ก็คือสายเล็กๆ กับสายใหญ่ๆ อยู่ตรงนี้สามารถที่จะ cross body ได้ และก็สามารถที่จะถอดออกได้ แน่นอนพอฟังแบบนี้ทุกคนก็หลายคนสงสัยนะคะ ไซส์ใหม่ ไซส์รุ่นนี้อยู่ใน Classic Line นะคะ ก็มีออกทั้งสีดำสีขาว ถ้าใครต้องการ Dior D Joy เนี่ยนะคะ ในรูปแบบของสีอื่นๆนะคะ ก็ต้องรอดูปีหน้าว่ามีสีอะไรที่เป็นรุ่นนี้ออกมา ในส่วนของ D Joy เนี่ยก็มีหนัง lizard หนังจะเข้หนังอะไรต่างอะไรต่างๆนะคะ ที่สามารถสั่ง pre-order ได้ จะบอกเลยว่าแบรนด์ Dior เนี่ยไม่เพียงแม้แต่จะมีหนังที่ทำมาอยู่ปกติก็ยังสามารถที่จะ pre-order ในส่วนหนังที่เป็น special นะคะ ราคา start up เนี่ยก็อยู่ที่ 200,000 500,000 800,000 900,000 1 ล้านก็เป็นต้นไปเลย ก็สามารถที่จะ pre-order ได้รอแบบ 3 เดือน 6 เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ได้ง่ายค่ะ แล้วก็มีความสุขที่ได้รับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลของ SA ต่างๆนะคะ แล้วก็การดูแลต่างๆ นานาที่ Dior มอบให้ก็คือ ถ้าใครรู้สึกว่าชอบแบบกระเป๋าที่ได้ลุคคุณหนูก็มาลองดูอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองสะพายให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ว่ากระเป๋าลุคแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
พอเราใส่สายแบบนี้ไปอ่ะเบนว่าแค่ถือก็น่ารัก คือสะพายข้างอย่างนี้ก็ได้ลุคแบบน่ารักมากๆ กระเป๋าใบนี้กับรุ่น LV Mertis ที่เป็นไซส์ใหม่นะคะเบนว่ามันมีความคล้ายกันมากๆเลยนะคะ ในส่วนตัวเนี่ย แล้วกระเป๋ารุ่นนี้จะบอกเลยว่านิ้วของเขาคือใส่มือถือได้ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือๆให้กับเพื่อนๆนะคะเบนลองใส่ของให้ดูนะคะ อันนี้คือกล่อง Hermes นะคะ ก็สามารถกล่อง Hermes ที่เป็นพวก wallet หรือของแบบคอนเนี่ยใส่ลงไปนะคะ กับกล่องต้มหูของ Chanel นะนางก็คือใส่ได้คือเห็นปะแค่แบบคือนางใส่สิ่งเหล่านี้ลงไปอยู่ในตัวกระเป๋าได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มาก แล้วภายในของเขาคือนางเหมือนเป็นหนังทั้งใบส่วนตัวนะคะ กระเป๋าที่ได้ลุคแบบคุณหนูและแบบหนูคุณหนูแบบคุณหนูคุณนายตัวจริงๆเนี่ยของกระเป๋าเนี่ยเบนบอกเลยว่า Dior เนี่ยต้องยกให้กับเขาเลยนะ แล้วเรื่องของไซส์ใหม่ที่ออกมา คือทุกครั้งนะคะที่ Dior
สติกเกอร์กันรอยปกป้องกระเป๋าติดเองง่ายทำเองง่ายลอกออกไม่มีกาวสนใจสั่งซื้อ LINE แอดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
ออกไซส์ใหม่อ่ะเหมือนเขาได้คิดค้นมาว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันอาจจะเหมาะกับคนที่เขาใช้จริงๆในปัจจุบันนะคะ เพราะบางทีออกใหญ่เกินเนี่ยแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากที่จะหิ้วกระเป๋าแบบใบนั้น อันนี้ก็คือเป็นไซส์แบบไซส์เล็กไซส์แบบจะเรียกว่าเล็กก็ไม่ได้นะ จะเรียกว่าใหญ่ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในไซส์ที่เบนว่ามันอยู่กึ่งกลางมาก กระเป๋าทรง 8 นิ้วนะคะ ก็คือสามารถใส่ของได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้สามารถที่จะใส่ของให้คุณแบบเฮ้ยคือเยอะมาก กระเป๋าที่ใส่ของได้เยอะจริงๆอ่ะส่วนใหญ่นะคะ จะต้องมีไซส์อยู่ประมาณ 12 นิ้วเป็นต้นไป ส่วน Dior เนี่ยคือไซส์นางคือแบบไม่ถึง ใครนะคะยังสงสัยว่าเฮ้ยไซส์ Dior D-Joy ตัวนี้นะคะเป็นแบบประมาณไหนก็เบนเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนนะลองติดต่อ SA ไปเพื่อขอลองไซส์เนี่ยก็น่าจะมีอยู่ที่ช็อปนะคะนอกจากจะเป็น D-Joy ตัวนี้ที่เป็นไซส์ใหม่เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันจะมี D-Joy ตัวนี้นะคะที่เป็นไซส์ไมโครเข้ามาอีกด้วยอันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันไม่รู้ว่าตัว D-Joy ตัวนั้นนะมันจะมีความรู้สึกว่าใหญ่กว่า Lady Dior Micro หรือเปล่า เพราะว่า Lady Dior Micro เนี่ยก็ใส่ได้แต่บัตรเนาะ แต่ส่วนตัวเนี่ยค่ะ อันเนี้ยสามารถใส่โทรศัพท์ได้ถึง 3-4 เครื่องเลยนะ แล้วพร้อมกับกระเป๋าตังค์แล้วก็พวกของใช้จำเป็นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองสะพายให้กับตัว cross body นะ แต่ส่วนตัวเบนไม่ค่อยชอบสาย cross body ของเขาเท่าไหร่นะ เพราะว่าเบนว่าสาย cross body ของเขาอะเบนรู้สึกถึงความ จะเรียกว่าไงอะมันดูแบบธรรมดาเกินไปเหมือนสายเข็มขัดอะแล้วก็มาติดโลโก้ตรง Dior ตรงปลายกับหัวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ทำมันธรรมดาเกินไปอะค่ะ อันนี้คือห้อยทั้งในส่วนของสายที่เป็นสายเล็กนะคะ แล้วก็ในส่วนของสายที่ cross body ได้นี่นะคะจะเป็นส่วนของการ cross body ให้ดูนะคะ ให้ดูกับเพื่อนๆว่ามันอยู่ในตรงไหน แต่ถ้าใครอยากที่จะให้สายนะคะ มันสั้นลงเนี่ยก็สามารถที่จะเจาะรูเพิ่มได้นะคะข้อดีของการที่เขาเป็นสายแบบนี้ค่ะ มันสามารถทำให้เราอ่ะเจาะรูได้ง่ายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ปรับสายแบบสั้นยาวได้กับอยู่กับตัวเราเองนะคะ เนื่องจาก
สติกเกอร์กันรอยปกป้องกระเป๋าติดเองง่ายทำเองง่ายลอกออกไม่มีกาวสนใจสั่งซื้อ LINE แอดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
จาก Dior D-Joy ตัวนี้นะคะ มันเป็นอะไหล่ที่ไม่ใช่เป็นอะไหล่ทองนะ ก็จะเป็น light gold นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมีสายนะคะที่เป็น Dior อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอามาใช้อะเบนว่าน่ารักมากๆเลย คือให้ความรู้สึกคือแบบลุคดีมาก เพราะว่ามีสายความเป็น Dior นะคะ เป็น D-Joy ไซส์ใหม่คือดูน่ารักมากๆเลยอ่ะ อย่างที่เบนบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าตัวเบนเองอ่ะไม่ค่อยชอบสายที่เขาให้มาเท่าไหร่ โดยเฉพาะสายเส้นยาวนะคะ เพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ตัว Dior เนี่ยคือนางชอบทำสายน่ารักน่ารักแบบนี้ออกมา ซึ่งถ้าใครนะคะเป็นสาวก Dior นะคะ หรือว่ามีกระเป๋าแล้วส่วนใหญ่อ่ะงานงอกก็คือว่าจะต้องได้สายพวกเนี้ยมาแน่นอนเพราะว่าสายพวกนี้มันใส่กับกระเป๋าอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันจะตะโกนออกมาจากแบรนด์ทันทีว่าเออฉันหิ้ว Dior นะ มันก็เลยแบบงานงอกมาก อันนี้นะคะลองเปลี่ยนนะคะให้เป็นสายของตัวที่ปรับได้นะคะ ตัวสายรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เหมือนกัน มีขนาดเล็กลง แล้วก็เพิ่มในส่วนของการปรับสายได้มา ก็ค่อนข้างน่ารักทีเดียว มาสะพายนะคะกับสายที่เราอ่ะได้มีการซื้อใหม่นะคะแล้วก็เปลี่ยนน้องเขาน้องเขาก็จะให้ลุคคนละแบบกับการสะพายแบบเมื่อกี้นะคะที่ส่งไปให้อันนี้ก็คือเป็นอีกลุคหนึ่งนะคะของตัวกระเป๋าเห็นปะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะมีหลายสีนะคะแต่สี basic ที่ออกมาแน่ๆเนี่ยสี basic นะคะที่ออกมาแน่ๆเนี่ยคือสีดำกับสีขาวนะคะเป็น basic ขั้นพื้นฐานส่วนสีอื่นๆนะคะก็จะออกมาใน season อย่างที่เคยบอกไปนะใครก็ตามนะคะที่สนใจกระเป๋าตัว D-Joy ที่เป็นไซส์ใหม่ new ใหม่เนี่ยค่ะก็สามารถที่จะถามหา SA ได้เลยนะคะเพราะว่า
สติกเกอร์กันรอยปกป้องกระเป๋าติดเองง่ายทำเองง่ายลอกออกไม่มีกาวสนใจสั่งซื้อ LINE แอดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
กระเป๋ารุ่นนี้นะคะก็คือถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่ออกมานะแล้วถ้าใครยังไม่มี Lady Dior นะคะก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะให้เพื่อนๆนะคะลองไปดูกันได้ค่ะว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะว่าแน่นอนค่ะสีของกระเป๋าของการซื้อ Lady Dior ส่วนใหญ่นะคะก็สีของเขาก็น่ารักเพราะเบนเคยบอกแล้วว่ากระเป๋าทุกใบนะคะที่ทำจากหนัง lambskin เนี่ยเวลาความที่เป็นสีเนี่ยสีเขาจะดูน่ารักเป็นพิเศษแล้วส่วนตัวนะคะกระเป๋าสีขาวบางคนถามเบนว่าเฮ้ยการใช้กระเป๋าสีขาวจะต้องระวังยังไงโดยส่วนตัวต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเบนก็จะเลือกโทนสีผ้าหรือผ้าที่มันไม่สามารถที่จะ transfer ไปได้นะคะก็คือเดี๋ยวนี้ผ้ายุคใหม่นะคะราคาแบบค่อนข้างสูงเสื้อผ้าค่ะก็สีไม่ค่อยตกไปที่กระเป๋านะคะแต่ว่ายังไงก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้าเราไปหิ้วกับ ถ้าเราหิ้วแล้วเราใส่กางเกงยีนนะคะก็สามารถที่จะทำให้สีของกางเกงยีน transfer มาที่กระเป๋าสีขาวได้และนอกจากนั้นนะคะถ้าใครใช้กระเป๋าสีขาวเสร็จนะคะก็ เอากระเป๋าเนี่ยนะคะมาเช็ดทำความสะอาดแล้วก็มาดูร่องรอยที่มันเกิดขึ้นด้วยค่ะยิ่งเราเห็นเร็วเราเช็ดเร็วนะคะก็จะทำให้กระเป๋าเนี่ยมันไม่ซึมสีเข้าไปค่ะแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาในอนาคตได้แต่กระเป๋าสีขาวนะคะก็จะต้องระมัดระวังนะอย่างที่บอกไปแต่ว่าเวลาถือกระเป๋าสีขาวเนี่ยมันจะได้ลุคที่เป็นคุณหนูจริงๆเลยเพราะว่ากระเป๋าสีขาวมันเข้าได้กับทุกชุดไม่ว่าคุณจะใส่ชุดสีชมพูไม่ว่าคุณจะใส่ชุดสีดำไม่ว่าคุณจะใส่ชุดหลากสีคือเข้ามากเลยจบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะของตัว Dior นะคะ Dior D-Joy นะคะเป็นไซส์ใหม่ไซส์ล่าสุดนะคะแล้วก็ปีหน้าค่ะก็น่าจะได้เห็นคนหิ้วกระเป๋ารุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นกระเป๋าทรงที่ เล็กลงมานะคะแล้วก็สะดวกสบายในการหยิบใช้แล้วก็เป็นไซส์ที่ขนาดกำลังพอดีและนอกจากนั้นก็คือตัวสายนะคะมีให้เลือกหลายแบบถือว่ามันใช้ค่อนข้างง่ายไม่ว่าจะเป็นถือไม่ว่าจะเป็นการ cross body ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่ชอบ Dior และอยากได้กระเป๋าแนวลุคคุณหนูค่ะวันนี้นะคะก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะคนที่เพิ่งติดตามเบนนะคะก็สามารถกด Subscribe ให้กับช่องเบนแล้วก็ติดตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ